วันนี้ครับ Drake ของเราไม่พอใจที่ถูกวิจารณ์ในกระแสของอัลบั้มใหม่อย่าง For the Dogs ที่ปัจจุบันเนี่ยครับกำลังถูกวิจารณ์กันอยู่จากหลายๆสำนักข่าวเลย นอกจากหลายๆสำนักข่าวแล้วเนี่ยทางตัวอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าตัวบล็อกเกอร์ในโลกฮิปฮอปเองนะเขาก็ได้ออกมาพูดถึงสิ่งที่เขาคิดถึงที่เขารู้สึก หลังจากที่เขาเนี่ยได้ออกมาฟังอัลบั้ม For All the Dogs กันแล้ว แต่เรื่องราวจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ผมบอกเลย Drake โกรธมาก Drake ไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้น Drake ไม่พอใจที่คนมาด่าเขา Drake ไม่พอใจที่ทุกคนไม่ชอบอัลบั้มของเขาครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ
Gonna be a lot of Drake.
For All the Dogs อัลบั้มใหม่ของ Drake เพื่อนๆฟังกันหรือยัง และถ้าเกิดว่าทุกคนไม่รู้ครับ เราจะมาฟังอัลบั้มนี้ไปพร้อมๆกัน ในคืนวันพฤหัสตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป เราจะมาแปลกันทุกเพลงเลยว่าแต่ละเพลงเนี่ยเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน อยากฟัง อยากแปล อยากเข้าใจ All the Dogs เจอกันพฤหัสหนึ่งทุ่มรอฟังไปพร้อมกัน แต่วันนี้ครับผมหลังจากที่อัลบั้มล่าสุดปล่อยออกมาได้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยแน่นอนว่าก็จะถูกนักวิจารณ์เนี่ยออกมาพูดถึง และกระแสในอัลบั้มนี้เป็นอย่างไรบ้างล่ะ ต้องพูดอย่างนี้ครับผม คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ชอบตั้งแต่ออกเพลงที่ feat กับซีซ่ามาแล้ว ตอนนั้นเนี่ยครับที่ออกเพลง feat กับซีซ่ามาเนี่ย joe budden หนึ่งในอดีตพิธีกรรายการของ Complex เนี่ยได้ออกมาพูดไว้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มาแล้วก็ไป เห็นใครพูดถึงมั้งไหมล่ะ ทั้งทั้งที่มีทั้งซิซ่าทั้ง Drake แต่เพลงเนี่ยหายไปเลย ไม่มีใครพูดถึงด้วยซ้ำนอกจากเรื่องหน้าปกที่ถูกฮาร์ลีเบลลี่เนี่ยฟ้องเท่านั้นแหละ เพราะว่าไปขโมยหน้าปกรูปที่ใช้ในรายการ Nickelodeon ที่ไปถ่ายฮาร์ลีเบอรี่เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตฮาร์ลีเบอรี่หลังจากดราม่านั้นอ่ะ joe budden บอกว่าก็ไม่เห็นจะมีใคร เคยที่จะพูดถึงเพลงเพลงนั้นอีกเลย หลังจากนั้นเมื่ออัลบั้มนี้ออกมาครับผม คนได้ฟังกัน คนส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยพูดไว้ว่าอัลบั้ม For All the Dogs เนี่ยครับ Drake พยายามจะตามกระแสมากเกินไปจนทำให้ Drake เนี่ยพัฒนาไปในสิ่งที่ไม่ได้คนที่ชอบ Drake เป็น คนเขาพูดกันอย่างนี้ครับ พวกเราส่วนใหญ่ที่ชอบ Drake กันเนี่ยฟัง Drake กันเนี่ยเป็นคนที่ฟัง Drake กัน มาตั้งแต่สมัยนานแล้วอะนะอย่างช้าที่สุดผมว่าก็คงจะต้อง start from the bottom now we here น่าคงช้าที่สุดแล้ว แต่สำหรับคนที่ฟังตั้งแต่ Take Care ฟังตั้งแต่ Marvin's Room ใช่ไหม <laughs> เพลงชาติ anthem ของ Loser ของเราครับ Marvin's Room ใช่ไหมล่ะ เออ มันก็คงจะไม่แปลกใจที่เราเนี่ยจะชอบ Drake กันเขาแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยได้พูดไว้ว่าปัจจุบันเนี้ยแฟนคลับของ Drake หรือว่าคนที่ Drake พยายามจะทำอัลบั้มนี้มาให้ฟังเนี่ยครับผม มันไม่ใช่คนที่เป็นแฟนคลับของ Drake จริงๆอ่ะ Drake พยายามจะไปตามกระแสเด็กรุ่นใหม่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย Drake จะเห็นว่า Drake พยายามไปออกสัมภาษณ์มากขึ้น Drake shout out ถึงไคเซเนตและสตรีมเมอร์ทั้งทั้งที่ Drake ไม่เคยไปออกสัมภาษณ์รายการใครก็ตามที่เป็นชาวฮิปฮอปที่ทำรายการอยู่เลย รวมทั้งศิลปินที่มา feat แนวเพลงที่ทำ flow ที่ใช้ต่างๆเนี่ยเขาพูดถึงว่าการที่ Drake ไปเอา flow ของเด็กๆ ไปเอาเด็กๆมา feat เนี่ย เพื่อที่จะทำการที่เขาจะได้ไปเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยมันทำให้เขาลืมแล้วที่จะไปพัฒนา สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ชอบเขามาถึงปัจจุบันนี้ คนที่เป็นแฟนคลับกับเขามาตั้งแต่แรกนั่นแหละส่วนนี้แหละครับผม ไม่ได้ถูกแค่ joe budden พูดคนเดียวคนแม่งพูดกันเต็มไปหมด แต่แน่นอน เมื่อ Drake shout out ถึงสตรีมเมอร์เมื่อ Drake shout out ถึงหลายๆ คนและคนที่เขาไปออกสัมภาษณ์ด้วยเป็นคนที่ มี ชื่อเสียงและมีคนฟังในปัจจุบัน คนพวกนั้นจะพูดดีๆกับอัลบั้ม Drake ทั้งนั้น ต่อให้มันดีหรือไม่ดีก็ตามเพราะเขาถูกพูดถึงในอัลบั้มของ Drake เลยนะเว้ย แต่ Drake เนี่ย ไม่พอใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมาก Drake เนี่ยครับออกมาด่า joe budden ออกมาด่าทุกคนว่าแบบว่ามึงดังได้เท่ากูหรือเปล่า มึงเป็นใคร เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปแล้วให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันละกัน แต่นอกจากนั้นความเดือดดาลมันยังไม่จบ เพราะว่าล่าสุด ผมได้เล่าไปหลายครั้งแล้วว่าลิวยาชีไปสนิทกับ Drake ได้ยังไงไม่รู้ แต่ว่าไอ้เรื่องที่เขามาวิจารณ์กันเนี่ย ดี เจ akademiks ก็เป็นหนึ่งในคนที่พูดเรื่องนั้นฮะ แต่ ดี เจ akademiks ทุกคนต้องเข้าใจว่าเขาเป็นแฟนคลับโนหนึ่งโคตรโคตรของ Drake แม่งไม่เคยพูดอะไรไม่ดีเกาะแข้งเกาะขาเลียตูด Drake อยู่ตลอดเวลา แต่ทีเนี้ยพออัลบั้มนี้ออกมา ดี เจ akademiks ได้ออกมาพูดแบบพยายามจะประนีประนอมแล้วก็ไม่ด่า Drake สักคำเลยเว้ย แต่ลิวโบสเว้ยลิวยาชีที่ปัจจุบันเนี่ยไปสนิทกับ Drake ได้ไงก็ไม่รู้ครับ ผมพยายามจะไปเกาะแข้งเกาะขา Drake อะอีลิวยาชีอะก๊อปสไตล์ทำทุกอย่างตาม Drake อะเอาไปฟ้อง Drake ว่าเนี่ยกูไปดูไลฟ์ akademiks มา akademiks แม่งด่ามึง ก็เลยทำให้ Drake เนี่ยดูท่าว่าปัจจุบันเนี่ยจะผิดใจกับ akademiks ด้วย นั่นแหละ คนก็เลยออกมาด่าลิวโบสด้วยว่ามึงเนี่ยนะตัวเกาะเลยไอ้เหี้ยเมื่อไหร่ Drake จะเลิกยุ่งกับลิวยาชีสักทีแล้ว Drake ไปยุ่งกับลิวยาชีทำบ้าเลยตั้งแต่แรก นี่คือสิ่งที่คนเขาพูดกันอยู่ในปัจจุบันกับอัลบั้ม For All the Dogs เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงกับอัลบั้มนี้กันบ้างล่ะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย เพราะว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากฟังให้ลึกให้เข้าใจไปมากกว่านี้เราจะเจอกันนะ ในวันพฤหัสหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไป stream อัลบั้ม For the Dogs แล้วเจอกันครับ วันนี้ผมลาไปก่อน แกงแกง peace.